ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนอีกหนึ่งในสายพระเนตรอันยาวไกลของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะ <laughs> จะบอกให้
ฟ้าส่งฟ้าสั่งมาให้พวกเราชาว
สุโขทัย
สุโขทัย
สุโขทัยลือเลืองนับว่าเป็นเมืองยิ่งใหญ่
แล้วอำเภอล่ะคะ
ศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัย
อ่างเก็บน้ำห้วยไร่เป็นหนึ่งในแปดอ่างเก็บน้ำที่เป็นโครงการพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้าที่ทรงให้สร้างขึ้นในเขตของอำเภอศรีสัชนาลัยทั้งแปดอ่างทั้งนี้ทรงเล็งเห็นว่าอำเภอศรีสัชนาลัยมีภูเขาเยอะน้ำจากภูเขาจะพุ่งลงลำน้ำยมและพากันบ่าท่วมตัวเมืองสุโขทัยซึ่งอ่างเก็บน้ำทั้งแปดแห่งนี้จะคอยรับกักเก็บซับน้ำไว้ได้
เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ได้พระราชทานให้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มีทั้งหมด แปด โครงการ เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จส่งน้ำช่วยเหลือพื้นที่การเกษตรประมาณ สี่พันห้าร้อย ไร่ ได้รับประโยชน์ประมาณ ห้าร้อย ครัวเรือน
เป็นความภาคภูมิใจที่สำนักเครื่องจักรกลของกรมชลประทานได้สนองแนวพระราชดำรินี้
ภาคภูมิใจเอางานพระดำริของในหลวงไปทำให้เกิดประโยชน์กับชาวอำเภอศรีสัชนาลัยยิ่งไปกว่านั้นก็จะอีกเรื่องสำนักเครื่องกลเป็นเขี้ยวเล็บของกรมชลประทานตอบสนองภารกิจของกรมทำอ่างห้วยไร่ได้สำเร็จ
อีกไม่กี่วันข้างหน้าอ่างเก็บน้ำห้วยไร่ก็จะแล้วเสร็จพื้นที่ทำการเกษตรไม่ต่ำกว่า สี่พัน ไร่จะได้รับประโยชน์
ตามนโยบายของปสคกให้สำนักเครื่องจักรกลดำเนินการงานพระราชดำริทุกพื้นที่ห้ามปฏิเสธ
นี่คือสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นณแผ่นดิน
สุโขทัย
สุโขทัย
สรุปว่าอ่างเก็บน้ำห้วยไร่เป็นอีกของดีที่ช่วยคนสุโขทัยได้ขอรับ
ต้นตระกูลประเทศไทยคือจังหวัด
สุโขทัยสุขหัวใจเมื่อได้มาเยือนมาแล้วช่างมากมีเพื่อนได้มาเยือนเมืองสุโขทัยโอ้บ้านเมืองนี้เคยเป็นธานีอันยิ่งใหญ่เมืองหลวงแรกของไทยเคยยิ่งใหญ่เมื่อครั้งก่อนมา ข่าวดีๆกับพี่คำรณดีใจกับพี่น้องประชาชนที่ในหลวงทรงห่วงใยพวกท่านอ่างเก็บน้ำห้วยไร่ศรีสัชนาลัยสุโขทัยนะ <laughs> จะบอกให้
ไปทางนู้นไหมคะ
ไปครับ
ตอนฝนอาจจะแล้งน้ำอาจจะแห้งแต่น้ำใจคนไทยเปี่ยมล้นตลอดเวลานะ <laughs> จะบอกให้
คนจน
ช่วยคนรวย
ช่วยคนรวย
กินข้าวบ่มีหยังกับนอนบ่หลับก็เพราะขาดไออุ่น หนาวแสน
แต่ตอนนี้คนรวยก็ต้องมาช่วย
คนจน
วันนี้ทางเดียวเท่านั้นที่จะพ้นภัยโควิดได้ก็คือทุกคนต้องช่วยตัวเองและคนที่มีมากกว่าต้องช่วยคนที่มีน้อยกว่า
เกิดบนแผ่นดินไทย
ไทยต้อง
ช่วยไทย
ช่วยไท ย
ข้าวตราฉัตรในเครือเจริญโภคภัณฑ์หรือ ซี พี จึงได้จัดมหกรรมขึ้นหนึ่งปีมีครั้งเดียวด้วยการลดราคาข้าวตราฉัตรทุกชนิด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และร่วมกับห้างท้องถิ่นทั่วไทย หนึ่งร้อยยี่สิบ ห้างจัดขายข้าวตราฉัตรในราคาพิเศษแก่พี่น้องประชาชนเฉพาะในเดือนสิงหาคมนี้
ชื่อแคมเปญข้าวดีราคาโดนร่วมมือกับร้านค้าห้างท้องถิ่นทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ร้านค้าเพื่อลงราคา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผู้บริโภคประหยัดช่วยค่าครองชีพ
ฟังเสียงคนซื้อข้าวบ้าง
เราเลือกข้าวตราฉัตรด้วยเหตุผลอะไรครับ
ตอนนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีที่นี่จัดโปรในโซเชียลด้วยก็เลยเข้ามาราคาดีตัวนี้น้ำตาลน้อยที่บ้านกินประจำ
ขณะเดียวกัน ซี พี ก็ยังได้นำข้าวตราฉัตรจำนวนหนึ่งตันหรือพันกิโลกรัมมามอบให้กับอาจารย์ไพโรจน์รื่นวิชาเพื่อนำไปแจกช่วยเหลือประชาชนที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ณเวลานี้
ขอบคุณ ซี พี ข้าวตาฉัตรอาจารย์กับทีมงานมหายันรวยกำลังรวบรวมข้าวสารอาหารแห้งต่างๆนะฮะเพื่อไปมอบให้พี่น้องตอนนี้เนี่ยเดือดร้อนจำนวนมากมาย
ข้าวตราฉัตรเห็นความสำคัญในการช่วยเหลือและสนับสนุนเราทำมาทุกภาคส่วนอยากให้คนไทยสู้ไปด้วยกันได้ยินดีสนับสนุนอาจารย์ไพโรจน์และคุณคำรณจำนวน หนึ่งพัน ถุงในวันนี้ให้กำลังใจพี่น้องชาวไทยต่อสู้เข้มแข็งไปด้วยกันล่ะค่ะ
วันนี้ไม่ว่าจนหรือรวยต้องช่วยเหลือกันจึงจะอยู่รอดปลอดภัย
สรุปว่าวันนี้คือวันที่คนไทยจะต้องมีน้ำใจให้แก่กันครับ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
<laughs>
คนดีมีทั่วไทยทำดีกันไว้แล้วใจจะสุขี ทำเพื่อตัวเพื่อครอบครัวสังคมนี้ชาติไทยจะเด่นดีให้โลกรู้กันขอเชิญทุกท่านให้มาทำความดี
ข่าวดีๆกับพี่คำรณเชื่อว่าน้ำใจของคนไทยนั้นมีมากล้นและอยากจะช่วยคนไทยด้วยกันอยู่แล้วนะ <laughs> จะบอกให้
ขอเชิญทุกท่านให้มาทำความดี